ครับสวัสดีครับคืออย่างนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะทำโมเดลในการจัดจักรพรรดิใหม่แต่ทีเนี้ย พี่อยากถามทาง LK ก่อนว่าเราอ่ะอยากเป็นจักรพรรดิอยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันมีแตกไปสองเสียงคือหนึ่งเสียงแรก อยากให้เราพิสูจน์ใหม่แต่อีกเสียงหนึ่งคือถ้าเทียบกับแก๊งทั่วไปในเมือง LK ก็ยังถือเป็นแก๊งใหญ่อยู่ อ่ะแล้วฟังต่อนะสิทธิในการเป็นจักรพรรดิเนี่ยเบื้องต้นพี่จะบอกงี้เดี๋ยวพี่อ่านให้
กฎข้อที่หนึ่ง
ของใน AirDrop มากกว่าแก๊งอื่นๆอันเนี้ยรู้อยู่แล้ว ใช่ไหมเสร็จแล้วสิทธิประโยชน์ต่อไปสามารถสลับคนเข้าแก๊งได้ฟรี
เฮ้ย
1-2 ครั้งต่อเดือนอันนี้พี่ขอเคาะก่อนว่าจะกี่คนกันแน่แต่ฟรีแน่ๆ
อุ้ยเย็ด
1-2 คน
อุ้ย ดีอยู่นะ เป็นล้านเลยนะ
จักรพรรดิเนี่ยจะมีพวก กล่องที่ อีกหน่อยมันจะเป็นโมเดลนี้กล่องเป็นเหรียญเงินเหรียญเงินเนี่ยสามารถเอามา craft ของในราคาถูก craft ทรัพยากรในราคาถูกได้ จากเดิม 40% หรือถึง 30% ประมาณนี้ แล้วก็จะมีค่าไฟไม่ต้องจ่าย มีธงปักหน้าบ้านเพื่อที่จะไป
อุ้ย
craft ของไปแบบไปฟาร์มของ
อุ้ย
เล็กๆน้อยๆให้กับจักรพรรดิพิเศษมากกว่าแก๊งอื่นๆ
อุ้ย
คือกดธงเหมือนแรกอะง่ายๆเลยแต่ของข้างในเป็นอะไรเดี๋ยว X จะมาบอกพี่อีกทีนึงแต่นี้ X บอกมีแน่
อุ้ย
ส่วนอย่างหนึ่งคือกลางฮาคิ ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้ และอีกหน่อยจะมีบัตรฮาคิอีก 3-4 แบบ3 แบบมั้งที่พี่คิดไว้แต่ยังไม่ได้ทำ
ซื้อเนื้อใหม่ครับ
อ่ะ นั้นพี่ถามแบบคิดดีๆนะก่อนตอบเรายังอยากเป็นจักรพรรดิอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ในความคิดของเรานะ
แล้วผมขอถามหน่อยพี่ตอนนี้คือถ้าสมมติมีแก๊งเล็กมาแหลมใส่ผมอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแก๊งเล็กขอจบก็คือผมก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ดิถ้า ยกตัวอย่างแก๊ง B แก๊ง A มาแหลมมาปล้น LK ถูกไหม
อือฮึ
เขาต้องรับสภาพดิเขาเป็นแก๊งเล็กแล้วเขามาปล้นทำไมอ่ะถูกปะ
อ่ะแล้วถ้าผมแล้วถ้ากลับกันผมแหลมใส่เขาก่อนนะแล้วเขาสวนนะ
เนฟ ถ้าแหลมฝั่งเขาก่อนเขาสวนถ้าเขาสวนอ่ะชักอยากเล่นจริงๆพี่ให้เล่นได้แต่เงื่อนไขในการเล่นพี่จะกำหนดเอง เพราะว่าพี่ถือว่าเราเป็นคนเริ่มแต่ฝั่งนู้นก็เป็นคนสนองแปลว่าเขาก็อยากเล่นเหมือนกันแต่พี่เป็นคนกำหนดเพราะว่าเราเป็นคนหาเรื่องก่อนนึกออกไหมงงปะ
เนาะแต่ก็คือไม่มีตัดจบเนาะก็คือเล่นเล่นได้ปกติแต่อาจจะไม่ได้โอเค
ไม่มีตัดจบถ้า story ไม่โง่ครับถ้าไม่โง่นะวงเล็บว่าถ้าไม่โง่นะถ้าโง่ๆแบบ เรื่องเก่าที่มึงเคยทำเงี้ยแบบเหยียบเงายกมือไหว้อะไรเงี้ยพี่ว่าอันเนี้ยมันโง่ไปสำหรับ
<laughs>
ไม่
พี่อ่ะ
ได้โง่เขาเรียกอินดี้
อินดี้แล้วถ้าอินดี้เกินไปเนี่ยพี่ไม่ให้เล่น แต่ถ้าเรื่องมันมี story ชัดเจนเช่นเราไปปล้นเขาปุ๊บแล้วเขาแทงสวนมาบัฟกลับแล้วแทงกันไปแทงกันมามีปากเสียงเงี้ยเรียกมาคุยได้
โอเค
พี่จะให้เล่นได้โอกาสมีโอกาสให้เล่นได้นะวงนี้มีโอกาสให้เล่นได้นะครับแต่จะเป็นเงื่อนไขที่ทางพี่กำหนดเอง
เอ้ย
อาจจะให้เล่นไม่กี่ใบอะไรอย่างนี้
ไอหัวมันมายืนข้างกูดิ หัวมัน
ส่วนถ้ามีคนมาแหลมใส่เราอ่ะอันเนี้ยได้เล่นแน่ไม่ต้องกลัวเพราะว่า7 เยียก็ไปแหลมมาก็โดนไปประมาณ10 กว่าใบไปแหลมเข้ามา ประมาณนั้นครับ
เอาไงดีจะเป็นต่อไหม
ถ้าเป็นต่อก็เงื่อนไขที่พี่บอกไปก็เราจะได้รับ ต้นเดือนหน้าอาจจะเป็นเร็วสุดคือต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปเลยแต่ถ้าเราไม่รับเราก็อาจจะไปอยู่แก๊งปกติแล้วเราก็พิสูจน์ขึ้นมาใหม่แค่นั้นเอง
ไม่เอาผมว่าเอาจากสายตาพี่อะพี่คิดว่า LK ยังคงแบบยังเป็นอยู่ไหม
คือในสายตาพี่อ่ะพี่บอกอย่างนี้ของพี่เองเลยนะพี่ถ้าเทียบกับแก๊งทั่วไปในเมืองเรายังถือแก๊งใหญ่อยู่แน่นอน ไม่ว่าเรื่องรถประมูลบ้านจำนวนคนทรัพยากรเรา เทียบกับแก๊งทั่วไปในเมืองเราถือว่าเป็นจักรพรรดิแน่นอน ทีเนี้ยในมุมมองพี่โนเนี่ยล่าสุดในนาทีการที่เขาเล่นกับ JK อ่ะพี่โนบอกว่า LK ค่อนข้าง drop ไปกับเมื่อก่อนก็อยากให้พิสูจน์ตัวใหม่อันนี้ในมุมพี่โนนะแต่เมื่อกี้พี่นั่งคุยกับน้องๆ TC ทุกคนอ่ะเขายังมองเองว่าเป็นแก๊งใหญ่อยู่ดี พี่ก็เลยเอางี้กว่านั้นโทรเรียกมาเราเลยเนี่ยว่าอยากเป็นต่อไหมอยากเป็นอยู่ไหมถ้าอยากเป็นพี่จะให้เราเป็นต่อส่วนหลังจากเนี้ยถ้าใครอยากท้าชิงเราก็คือก็ไปตีกับเราด้วยเราก็ได้เล่น เพราะว่า พูดตรงๆถ้าเราฟอร์ม drop อ่ะมันก็มีแก๊งที่อยากเป็นอยู่แล้วป่ะถ้าสิทธิประโยชน์มันดีถูกต้องป่ะเมื่อกี้เราฟังเรายังฉงนคิดเลยแล้วคนอื่นเขาจะไม่คิดตามเหรอว่าการเป็นศิลพัฒน์แล้วมันดีที่สุดแล้วถ้าเราเป็นแก๊งที่ พี่ไม่ได้ว่านะสมมุติเราอ่อนแอสุดในศิลพัฒน์อ่ะเขาจะไม่มาตีเราเหรอถูกปะล่ะ มีโอกาสได้เล่นมากกว่าแก๊งอื่นไง
เอา เอางี้แล้วถ้าผมหลบไปก่อนเงี้ยแล้วมีคนขึ้นมาแทนเงี้ยผมไปตีเอาคืนได้ไหม
ก็ตีได้ครับแต่ระหว่างนั้นเขาจะได้ของที่สมควรเป็นของเราไปเรื่อยๆ สิทธิประโยชน์มันไม่เลวอ่ะมันค่อนข้างดีอ่ะ
เข้าแก๊งฟรีสองคนนี้ผมก็คุ้มแล้วนะ2
ถ้าถามพี่
ล้านแล้วนะ
ก็ใช่ไงมันฟรีนะเว้ยใช้คำว่าฟรีเลยนะเว้ย มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่เหนือกว่าแก๊งอื่นๆแล้วอะ เลยบอกว่าคิดดีๆว่าเราคิดยังไงแต่ถ้าเราอยากเล่นก็ไม่มีปัญหาครับเราไปไต่ใหม่ได้เว้ย เรามาส่งชื่อท้าชิงสมมตินะ LK บอก LK ไม่รับ เป็นจักรพรรดิต่อเพราะว่ารอบที่แล้วเราก็โดนโหวตมาถูกปะ
ครับ
LK ไม่รับทีนี้ ถ้า LK อยากเป็นเมื่อไหร่ LK ต้องเสนอชื่อเข้า TC TC จะเอาจักรพรรดิไม่ว่า JK หรือ ASAP เนี่ยไปเล่นด้วย ได้เขาประเมินมาว่าเราควรเป็นหรือเปล่า
เอาไงดีวะ
ถ้าเขาสองแก๊งนี้หรือว่าแก๊งใดแก๊งหนึ่งอาจจะตัวอย่าง
เราถอนเถอะเชื่อผม
JK ก็ได้รับว่าจะไปประเมินให้
ไม่ต่อให้ถอนยังไงภาพลักษณ์เราก็คือแก๊งใหญ่อยู่ดีเว้ยมึงเชื่อกู
ไปประเมินปุ๊บหลังจากจบมา JK บอกว่าแก๊งนี้โอเคนะคนเขาเล่นเยอะต่อไม่ชนะก็ตามนะคนที่คนเขาเล่นเยอะเขามีไฟเขาสู้ แล้ว TC ตามดูก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงหรือว่าทาง TC ก็มีความเห็นว่าเราควรเป็นเราก็จะให้เป็นเลยนึกออกไหมไม่จำเป็นต้องชนะ
ผม เอองั้นผมขอคุยกันก่อนได้ไหมครับพี่แป๊บนึง
ได้ครับเชิญเลยครับ
ไป นี่เลย
ไม่เราจะลงแล้วปล่อยให้คนอื่นได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปเหรอเข้าแก๊งฟรีสองคนสองคนเลยนะเว้ย
บอยบ๊อบไอ้ชักกูเองกูเอง
สวัสดีครับนะ
เอ้ยอะไรอ่ะเขาจะปลดมึงออกจากจักรพรรดิเหรอ
ไม่ขอให้เลือกว่าผมจะอยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะ
เขาถามว่ายังอยากเป็นอยู่ไหมเขาถามงี้
ไม่อยู่ต่อ
อ๋อถาม
ใช่ใช่
เอาแล้วเขาเอาเหตุผลอะไรมาถามอ่ะ มึงเบื่อเหรอ
เพราะว่าเขาไม่ใช่ครับคือเขาบอกว่าสิทธิพิสิทธิสิทธิประโยชน์อะ
นะมานี่ด้วยนะแยกมาก่อนนะ
เดี๋ยวเอ้ยเออเออเออ คุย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 เลยคุยเลย
โอ้รอเลยคนนี้รออยู่ คืออย่างนี้ตอนนี้นะ
เอาไงอ่ะ
คุ้มอยู่นะถ้าให้กูมองอะ แต่ถ้ามึงโละแต่
มัน ได้อะไรบ้างอะบอส
ก็เยอะอยู่ถ้าที่กูฟังแต่ว่าถ้าเราลงไปอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็มองว่าเราแก๊งใหญ่อยู่ดีเว้ยแล้วที่กูถามพี่กอบตะกี้นะต่อให้เราเป็นสี่จักรพรรดิอะ เราจะตีแก๊งเล็กๆหรือว่าแก๊งที่มันมาแหลมใส่เรามันก็สามารถตีได้เหมือนเดิมอะไม่ได้แบบว่าห้ามว่าเป็นสี่จักรพรรดิเราห้ามไปกดแก๊งเล็กเงี้ยนึกออกไหมก็เล่นได้ปกติอะ
อืม
ง่ายเป็นกับไม่เป็นไม่ต่างกัน
เป็นกับไม่เป็นไม่ต่างกันแต่เป็นจะได้ผลประโยชน์มากกว่า
เป็นมันได้ผลประโยชน์ไงบอสมันมีฮาคงฮาคิด้วยนี่
เออใช่ได้ของ
เราลองเล่น
ผมว่าเราเป็นก่อนก็ได้นะถ้ารู้สึกเบื่อเราก็แค่ถอนจากจักรพรรดิดีปะ ลองเป็นก่อนแล้วก็ถอน ถ้าสมมุติว่ามันอนาคตแบบมัน เบื่ออย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยขึ้นไปท้าชิงใหม่อะไรเงี้ย
แล้วทำไมเขาถึงอยู่
ไม่การที่เราจะทำอย่างนั้นคือหนึ่งคือเราต้องไม่มีคนเล่นด้วยแล้วจริงๆเราต้องทำอย่างนั้นไว้ปล่อย
อยู่
ใช่ใช่ถึงนั่นแหละนั่นแหละ
เพื่อให้คนทีนี้แต่ถ้าเราลงกูว่าก็ไม่มีใครกล้าขึ้นอ่ะเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าเราก็จ้องอยู่ นึกออกไหม
แต่มันก็ต้องอยากมีแก๊งได้รับผลประโยชน์ตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อืม
ถ้าต่อให้เราลงไปยังไงก็ต้องมีคนขึ้นมา
กูมองว่าเป็นต่อไม่เสียหายหรอกถ้ามันมีเรื่องจริงแล้วยังสามารถตีได้ที่แบบไม่เหมือนเจ็ดบาปเทียบขอจบแล้วเราไม่ได้เล่นอะ ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วง
ผมว่ามัน ทั้ง สนุกทั้งสองอย่างอะเป็นก็สนุกไม่เป็นก็สนุก
มัน
แต่เป็นจะได้ของมากกว่า
เหมือนเดิมไงเป็นกับไม่เป็นมันเหมือนเดิมคือมันก็ยังตีได้อะยังเล่น
ใช่ใช่
story ได้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าอย่างว่าถ้าเป็นสี่จักรพรรดิแล้วแบบโดนห้ามตีแก๊งเล็กแก๊งอะไรเงี้ยมันก็ไม่หนุกถูกไหมล่ะ
แต่ไม่เป็นมันจะได้ feel แบบไปไต่ขึ้นมาใหม่ไงแบบ ไม่ใช่จากการโหลดอะ แบบจาก
สุดท้าย
ฝีมือเราจริงๆอะ
แต่สุดท้าย
มันต้องทำอย่างนั้นเลยเว้ยในอนาคตอะถ้าเราแบบไม่มีใครตีแล้วอะ
ใช่ใช่
แต่สุดท้ายแก๊งอื่นมันก็ไม่ตีกับเราอยู่ดีป่ะบอสถ้าเกิดว่า ถึงลงไปอะ
มันต้องตีถ้ามันมีเรื่องอะมันไอ้นี่ไม่ได้มันขอจบเลยไม่ได้ ถ้าเรื่องมันไม่โง่นะ ไงเราก็ได้เล่นอะมันก็ว่าเป็นต่อมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะ แต่ในมุม
ทำไมเขาถึงถามเราอะ เรา drop เหรอ
ไม่แต่ตอนที่เราตี
อย่างที่ว่า
JK มันไม่สมควรเป็นจริงๆเว้ยเพราะว่าแต่มันก็มันโทษเราไม่ได้อะเพราะว่า
มัน drop มัน drop มัน drop มัน drop
ตอนที่ JK ไม่ได้กับเราอะคือเราก็ไม่ได้แบบฟูลอยู่แล้วอะนึกออกไหมเราก็แผ่วมาตั้งนานแล้วอะ
ใช่ใช่ ใช่ตั้งแต่ซาเวจแล้ว
คนเรามันน้อยตั้งนานแล้วเพราะว่ามันห่าง story ไปนานแล้วก็หลายคนก็ติดธุระไหนจะติดเรียนเปิดเทอมเยอะแยะไปหมดไง
เข้าคิวอีก
อืมแต่ตอนนี้คือเราเซตใหม่แล้วอะว่ามันไปได้ต่ออะ มันก็เป็นใหญ่ได้เหมือนเดิมอะ นะเป็นต่อแล้ว
ได้หมดอะ
เบื่อก็ค่อยลงไอ้เหี้ยง่าย
เดี๋ยวถ้ามันเริ่มมีคิดปากเมื่อไหร่ว่าแบบไอ้เหี้ยจักรพรรดิแบบจับฉลากอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราค่อยลงไปไต่ขึ้นมาใหม่ให้พวกมันดู
ๆอืมแล้วไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ย
มันมีอยู่แล้วอนาคตอะอนาคตอะ
กำไว้อะ กำไว้อะเบื่อก็ปล่อยไอ้เหี้ยยากแล้ววะ
ตอนนี้มันมีอีกอันหนึ่งคือถ้าตีกัน2 วันอะวันแรก JK วันที่2 ASAP เลย
อ่ะเอาโอเคก่อนไป
เออผมตัดสินใจแล้วผมจะเป็นกันต่อครับ
นะครับ โอเคนั้นตามนั้นครับ
สวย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 
JK แยกย้ายเลยไม่มีอะไรก็รอ
โอเคครับขอบคุณครับ
รอนุรอโอเคครับ
สวยอะไรนะน้าจะตีผมอีกแล้วเหรอนะ
เออพี่นะ
ไม่ตีกูจะตีมึงได้ไงกูยังงงเลยที่ตีกันล่าสุดเนี่ยไอ้เหี้ยตีกันเฉย
โอเค
พี่โรเบิร์ตสวัสดีครับ
โอเคครับไอ้แต่ดับเบิลเฮดเขามานะไอ้บ๊อบ
ครับ
เข้มแล้วนะ
มา มาแป๊บเดียวอะนะเดี๋ยวก็ล่วงละ
นี่กูอยากให้มึงพูดกับมันอย่างนี้ว่ะ
เพราะถ้าผมเจอผมเอามาแน่รอเลย
เข้มเข้มเข้มจริงซาเวดเออเยอะกว่านี้เหรอครับ
กำไว้เว้ยเหี้ยเบื่อมาแล้วก็ปล่อยไอสัตว์ยากอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่ ปล่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไต่ขึ้นมาใหม่ชิว
เออ มันเล่นได้อะกูว่าเป็นจักรพรรดิถ้ายังตีได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรปะวะไอ้เหี้ย
ๆมันอยู่ที่คนของเราแล้วตรงเนี้ย ถูกไหมล่ะ
อืม
ไปเรเบลนะบอสไปตีตีปืน